ลูกค้าอยากได้หน้าเหมือนช่วงสั้น แต่ก็อยากได้กระบะที่มันเป็นช่วงยาวนะคะ ก็เลยขอให้ทำตัวเนี้ยเป็นสีขาวตัวเนี้ยลูกค้าแจ้งได้อยากแต่งแบบนี้ก็คือมาก็คือใส่เป็นตัวครอบสีขาว
เติมบอกเรา
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกับน้องมิตซูสายลุยอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ น้องพามาดูตัวไหนเอ่ยยังไม่บอกดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันด้านหลังก่อนเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันด้านหน้า เพราะเราจะยังไม่ให้ลูกค้าเห็นหน้ารถเราคันนี้นะคะ มันต้องเก็บไว้นิดนึง อันนี้นะคะ เดี๋ยวน้องพาดูตั้งแต่ด้านหลังต้องอธิบายกันก่อนคันนี้เป็นตัว ช่วงยาวนะคะ ก็คือตอนเดียวโฟเกียร์ออโต้สีขาวนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 704,000 บาทนะคะ อ่ะคราวนี้เรามาดูด้านหลังกัน นะคะ ตัวนี้ด้านหลังก็ใส่กันชนท้ายเหล็กนะคะ มีหูแดง เหมือนคลิปที่มันผ่านมา แต่ก็อยากให้ดูทุกคลิปนะคะ ตัวนี้นะคะ ช่องข้างหลังถามว่ามีไว้ทำอะไร ถ้าเราใส่จอนะคะ มันจะมีกล้องเอาไว้ใส่กล้องได้ แล้วถ้า สมมุติว่า เรา จะใส่ ลูกบอลหรือปากนกแก้วอะไรแบบนี้นะคะ สามารถใส่เพิ่มเติมได้ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้าน ฝั่งนู้นกันต่อนะคะ เราจะวนไปทางนู้นเนาะ ตรงนี้นะคะก็คือด้านบนเลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็น roll bar พร้อม rack ตะแกรงด้านบนนะคะ ตัวนี้เอาไว้สำหรับ ออกแคมป์เดินป่าอะไรอย่างนี้ได้หมดนะ ใส่สัมภาระได้เยอะนะคะ สามารถใส่ตาข่ายคลุมได้ถ้าแบบมันเยอะจริงๆนะคะ อ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะคะ ตัวนี้อยากนำเสนออีกตัวหนึ่งคือยางตัวนี้ใส่ออกมาแล้วดูสวยเลยนะคะ ตัวนี้แม็กของเราเรียกว่าแม็กลายดอกนะคะ ตัวนี้ดอกไม้นะ แล้วก็ใส่คู่กันกับยาง Hankook Dynapro MT ตัวนี้นะคะ จะเป็นยาง 265 75 R16 นะคะ ขอบ 16 แก้ม 75 ก็จะสูงขึ้นมาหน่อยนะคะ แล้วตัวนี้นะคะถามว่าถ้าใส่ 75 ต้องยกไหม ใส่ 75 เราจะต้องยกนะคะ 2 นิ้วแต่ยกอยู่ด้านหน้านะคะ แต่ลูกค้าสามารถเลือกได้นะว่าจะยกหน้าหลังหรือยังไงนะคะ ปรึกษาได้นะคะ เผื่อใครชอบทรงไหนจัดทรงแบบไหนนะคะ เอาตามที่ตัวเองชอบนะคะ อ่ะตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อ ด้านข้างตัวนี้ก็จะเป็นบันไดข้างตะแกรงเหล็กแบบนี้นะคะ แล้วก็เบ้ามือที่มีตัวอักษร Triton สีแดงแบบนี้ แล้วก็กันสาดนะคะ ฟิล์มของเราเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ลูกค้าเลือกเปอร์เซ็นต์ได้ว่าต้องการฟิล์มทึบขนาดไหนหรือต้องการสว่างแบบไหนนะคะ โอเค คราวนี้มาดูตรงนี้นะ จุดพิเศษของเรา ตัวนี้จริงๆแล้วมันจะเป็นสีนี้ทั้งหมดนะคะ แล้วตัวนี้ก็คือทำเพิ่มเติมมาก็คือใส่เป็นตัวครอบสีขาวนะคะ เพื่อให้มันรับกันกะอะไรนะข้างหน้าค่ะ ไปด้านหน้าเลย ตัวนี้นะคะ ตัวที่เน้นๆที่เราทำพิเศษมาก็คือตัวกันชนหน้าเป็นสีขาวนะคะ ตัวนี้ก็คือ ลูกค้าอยากได้หน้าเหมือนช่วงสั้น แต่ก็อยากได้กระบะที่มันเป็นช่วงยาวนะคะ ก็เลยขอให้ทำตัวเนี้ยเป็นสีขาว ตัวเนี้ยลูกค้าแจ้งได้ อยากแต่งแบบนี้ก็คือบอกเรานะคะทำให้ได้หมดตามใจทุกอย่างขนาดนี้นะคะ คราวนี้นะคะ ก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ คือลูกค้าอยากแต่งแบบไหนแจ้งน้องได้เลย ก็คือถ้าลูกค้าต้องการรถใช้งานนะคะ ตอนเดียวหรือรถรุ่นไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเน้นแต่งนะคะ น้องจะ ชอบมากๆ ลูกค้าชอบแต่งน้องก็ชอบแต่งค่ะ เดี๋ยวแต่งให้ตามใจลูกค้านะคะ ก็คืออยากได้แบบไหนแค่แจ้งเลยนะคะ ก็ไงคลิปนี้ขอฝากไว้ด้วยสำหรับตอนเดียวโฟ สีขาวคันนี้นะคะ สวยๆ คันนี้เลยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องขอจบไปตรงนี้เลยนะคะ ยังไงฝากลูกค้าติดตามด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องน้องมิตซูสายลุยไว้ด้วยนะคะ แล้วยังไงอยากได้รุ่นไหน อยากได้แต่งแบบไหนคือบอกน้องได้เลย เดี๋ยวจัดการให้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ จบตรงนี้แล้วกันเนาะ ไปต่อไม่ได้แล้วไม่รู้จะพูดอะไรเอาใหม่ ไม่ปิดสักทีไม่เดิน